สวัสดีครับ พบกับผม The Room Hotel ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวห้องพัก Blue Mountain Resort นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ที่พักนะครับ ก็จะเป็นเตียงคู่นะครับ ก็จะมีโต๊ะนะ มีทีวีนะครับ มีตู้เย็น มินิบาร์นะครับ มีแก้วน้ำ มีกาน้ำ มีปลั๊กไฟนะ นี่นะครับ โรงแรมเขาแถมนี่มาให้นะครับ อันนี้เงินทอนนะ พนักงานเขาเพิ่งมาทอนตังค์ให้นะ อันนี้ก็จะมีมาม่านะครับ ก็ดีเลย เผื่อจะได้ทานเป็นมื้อเช้านะ แล้วก็จะมีขนมเอลเซ่นะครับ ในกาแฟนะครับ ถ้าขนมเอลเซ่เนี่ยนึกถึงตอนสมัยเรียนมหาลัยเนาะ สาขาภาควิชาผมเนี่ยชอบอ่าทานขนมเอลเซ่ <laughs> ก็เลยแบบอารมณ์แซวว่าขนมยี่ห้อนี้เป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่นะ เพื่อนผมหยอกนะ แล้วก็มีม่านนะ อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อนะครับ ก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะ มินิบาร์ก็จะมีแค่น้ำเปล่าสองขวดนะครับ มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ อันนี้ข้างในก็เป็นสไตล์ปูนปูนเปลือยนะ มีชักโครก มีที่ฉี่ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้า นี่ก็ยังมีเจล อ๋อ อันนี้เป็นแชมพูกับสบู่นะครับ กระจกส่อง เครื่องทำน้ำอุ่นนะ มีสองตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอ่าน้ำอุ่นใช่ไหมอ่า น้ำเย็นก็ได้ จะได้สดชื่นนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ นี่นะ ไอตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสายแบบนี่นะ สแตนเลสนะ ก็คือน้ำเย็นนะครับ ถ้าตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะ นี่นะครับ มีที่แขวนนะ โอ้ ถือว่าใช้ได้นะครับ สไตล์ปูนเปลือยนะ นี่นะ มีเครื่องปรับอากาศนะ ก็ผมพักสองคืนก็ราคาพันเก้านะ ผมจองผ่านทาง Agoda นะครับ อันนี้ผมก็จ่ายเงินสดนะ จอง Agoda ก็จ่ายทีหลังก็ได้นะครับ จะจ่ายผ่านบัตรหรือจ่ายทีหลังก็ได้นะครับ ก็ขออนุญาตจบ อันนี้มีปลั๊กไฟนะ ขออภัย มีปลั๊กไฟนะ อันนี้มีโต๊ะทำงานนะ ทำงานเล็กๆนะ มีโคมไฟนี้ด้วยผมชอบนะ เนี่ย โคมไฟเตียงนะ ผมชอบนะ ก็ถือว่าดูสะอาดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีถังขยะ มีอะไรพวกนี้นะ ก็สามารถนั่งทำงานทำงานได้นะครับ ครับ ก็ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพลาดสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะ สวัสดีครับ